อ่ามันน้อยไป
เฮ้ยนี่มันแฝนี่มันเท่าไหร่นะสิบหกสิบหก
นะฮะนะ สิบหกใช่ฮะครับนะฮะครับนี่คือสาวสวยนะฮะเดี๋ยวขอ drop ก่อนเพราะครับนะฮะครับนี่คือสาวสวยคนหนึ่งฮะที่ทำกับพี่แจ็คไปนะฮะทำลักยิ้มไปนะฮะอ่าเธอบอกว่ายังไม่พอใจที่จริงพี่ว่ามันสวยแล้วนะเรายิ้มมันก็มีแล้วที่ที่มันเห็นไม่ชัดเพราะอะไรปะเพราะว่าสิวเราเยอะเกินไป นะฮะยิ้มมันก็เหมือนลักยิ้มหมดเลยอ่ะมันดำไปหมดอ่ะมันครึ้มไปหมดเลยข้างหน้านะฮะดูดิฮะนี่ครับมันก็เป็นนะแต่ว่าเธอแบบไม่พอใจนะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะ
นิ่มค่ะ
น้องนิ่มนะฮะ ไม่พอใจใช่ไหมไม่พอใจอย่างมากวันนี้มาขอย้ำว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ได้ครับนะฮะพี่แจ็คจัดให้นะฮะ ก็จะทำให้ใส่นานขึ้นนะฮะนะใส่นานได้ขึ้นมาที่นี่หมายว่าประมาณสองเดือนก็แล้วกันนะครับ สองเดือนจะโอเคเลยจะลึกมากนะฮะอันนี้ใส่ว่าเก่งกี่เดือนแล้วนะ
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวเนาะแต่ก็เป็นฮะนะฮะครับก็เป็นอยู่นะครับ วันนี้ย้ำให้นะนะครับนะโอเคครับเอาตามน้องนิ่มมาครับนะฮะครับนะฮะเอาไม่ใช่นิ่มเลยนะ <laughs> โอเคนี่นิ่มอยู่นี่นะครับร้านนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราทั้งสะอาดแล้วก็เป็นกันเองนะนะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับมาทุกครั้งห้ามมาขอรถนะเพราะว่าร้านนี้ไม่มีรถครับมีแต่บ้านกับที่ดิน เข้าใจไหมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ได้ข่าวว่าตังค์ไม่พอด้วยนะฮะที่จริงแล้วร้าน Jack Dorson เขามีดีอย่างหนึ่งคือมีให้จำนำได้จำนำอะไรรู้ไหมจำนำกางเกงในครับนะฮะ <laughs> นะฮะต้องถอดที่นี่นะฮะเพื่อว่าจะยืนยันว่าเรากางเกงในของเราเองนะฮะอย่าไปถอดในห้องน้ำครับนะฮะจะได้รู้ว่าเออใช่ของคนนี้กลิ่นของคนนี้แน่นอนครับนะฮะ <laughs> เอามาพร้อมแล้วครับนะฮะแหมเล่นกันตั้งนานนะครับนะฮะ ครับ ย้ำสองข้างนะนะฮะอุ้ยนะฮะยิ่งยิ้มยิ่งเป็นสวยอ่ะทำไมยังอยากย้ำว่าเอ้าอยากตามใจครับอยากเป็นเยอะๆก็ดีครับจะได้ดีใจด้วยอ้าปากขึ้นครับนะฮะครับแก้มเธอนุ่มดีครับนะฮะ หนุ่มๆไม่ต้องหวังแล้วเธอมีผัวไปแล้วนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะผ่อนคลายครับนะ ครั้งนี้ฮะน้อง อ่านิ่มนะฮะเธอบอกไม่ต้องการยาใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพียงแค่ยาใจเธอก็พอแล้วครับนะฮะ อย่ามาทำท่าอย่างนี้นะเธอเนี่ยฮะ เขาไม่เจ็บกันหรอกนะฮะร้านนี้นะฮะ โอเคหุบปากครับนะฮะ
ได้แล้วเหรอ ตังพอเปล่า
เฮ้ยไม่ไวจังอ่ะ
ตังพอไหม
ไม่พอได้เกิน
อ๋อ
อ๋อขาดสิบบาทเดี๋ยวพี่ให้ครับนะฮะมีบิดเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเป็นหน้าที่ของพี่ครับเดี๋ยวพี่ให้ ครับโอเคสวยงามเหมือนเดิม
นึกว่าไม่มีมอไซค์แล้ว
มีมอไซค์ใช่ไหมวินโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากครับนะฮะมามาเดี๋ยว ครับเธอบอกว่านะฮะบอกมือกล้องบอกว่าจะถ่ายให้เห็นสิวครับนะฮะ อันนี้คงจะทำไม่ได้แต่ไม่แน่พี่อาจจะไปเคลียร์สิวให้ก็ได้นะฮะนะ ตรงไหนมันมีพี่จะไปเซ็นเซอร์ให้ครับทำเป็นจุดๆ แต่หน้าตาเธอครับนะครับบอกเลยว่าสวยครับนะหนุ่มๆที่หมายตาไว้รับรองไม่ผิดหวังครับนะฮะนะครับ โอเค ขาดสิบบาทใช่ไหมโอเคครับไม่มีทิปให้นะเพราะขี้งกครับ ไม่ต้องเอียงข้างเดี๋ยวมันแทงไม่เข้านะฮะครับตรงๆกัน นะฮะ อ้าปากครับมา มาครั้งนี้เธอไม่เหมือนเก่าครับนะฮะเธอเข้มแข็งแล้วก็ คิดว่าจะดูแลตัวเองได้สบายๆครับนะ อย่าลืมนะฮะเราสามารถประคบตัวเองนะฮะประคบน้ำอุ่นเกือบร้อนให้พี่ได้เลยครับนะฮะ เพราะว่าเรามีรอยเก่าๆอยู่นิดนึงนะฮะ แต่มันจะเป็นมากขึ้นครับนะฮะเอาอีกแล้ว หุบปากซีอ่าฮะแล้วก็มาหาพี่ ครับขอมือนิดนึงครับนะฮะ ไม่ใช่มือเรามือพี่ พี่ให้เขาส่องไฟที่มืออันนี้ก็ทำเป็นรู้เรื่องหมดเลยขอมือนิดนึงไหมว่าให้เขาส่องส่องไฟที่มือครับนะพี่จะได้เห็น อ่าฮะโอเคครับนะฮะ ก็เป็นว่าเธอเสร็จพี่แจ็คไปเรียบร้อยครับใช้เวลาไม่นานนะฮะนะแต่ทุกวันนี้เราอยากถ่ายทำทำนานขึ้นนะฮะเพราะว่าเผื่อว่าน้องๆจะได้เข้าใจว่าพี่แจ็คทำงานยังไงกันบ้างนะครับนะฮะครับ ก็ข้อห้ามนะฮะสัปดาห์แรกอย่าเพิ่งมกนะฮะครับคิดว่าคงไหวนะฮะ อ่าเหล้าบุหรี่ควรจะงดบ้างนะฮะไม่ต้องกินเยอะนะครับนะไม่จำเป็นต้องกินเยอะเพราะสุขภาพเรามันไม่ได้อยู่กับพวกนั้นนะฮะสุขภาพเราอยู่ที่การออกกำลังกายและกินอาหารที่ดีนะฮะมีอะไรที่เพียงพอนะฮะนะอย่ามีเกินกว่าเหตุนะครับนะฮะ เช่นเช่นอะไร
นะคะ
เออเช่นกินข้าวอย่ากินเยอะเกินไปฮะมันจะจุกนะครับว่าไงครับคนสวย
มีคนบอกว่าไม่มา หนูบอกหนูนัดเขาแล้วมา
ใครไม่มา
หนูถามคนถาม
ใครไม่มา
เขาบอกพี่ไม่มา บอกหนูนัดเขาแล้ว
เฮ้ยไม่มาได้ไง นะฮะไหนถ่ายเธอดินัดนัดใคร
มามี มีคู่ ไม่ไม่
นัดใครนัดใคร
มีมีคู่นี่แล้วมีคู่อริแล้วนะแสดงว่ามีคู่อริแล้วหนูบอกว่าหนูนัดเขาแล้ว
อะไร
มา อยู่ตรงไหนหนูโดนกระแทกอ่ะ
ไม่มี นิ่มนะฮะ รู้อยู่แล้วแหมพี่ก็ต้องมีเล่นมุกบางดีนะฮะสรุปแล้วเจ็บหรือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
นะไม่เจ็บนะฮะวันนี้ได้พิเศษไปบ๊ายบายครับได้ ทำอะไรครับ